ค่ายอุตสาหกรรมบันเทิงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ อย่าง YG Entertainment ประกาศยุติการดำเนินงานด้านการจัดการนักแสดง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างธุรกิจ เพื่อมุ่งเน้นไปที่ดนตรีเป็นหลักค่ะ โดยปัจจุบันมีนักแสดงในสังกัดมากกว่า 20 คน รวมถึงคิมฮีแอ ชาซึงวอน จางกียง ซนนาอึน และอีกจำนวนมากเลยค่ะ โดย YG ค่ะ ระบุในแถลงการณ์ด้วยว่า หากนักแสดงยังมีสัญญาเหลืออยู่ พวกเราจะดูแลพวกเขาจนกว่าสัญญาจะสิ้นสุดลง แต่จะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่อีกค่ะ เราได้เตรียมตัวเพื่อมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจดนตรีเป็นขั้นตอน ตั้งแต่ปีที่แล้ว เราได้รวม YGX เข้ากับศูนย์ฝึกอบรมระดับโลก และดึงความเชี่ยวชาญ และขีดความสามารถเข้าสู่ภายใน รวมถึงขยายจำนวนโปรดิวเซอร์ในบริษัทจากประมาณ 10 คนเป็น 50 คน เพื่อเสริมสร้างระบบการผลิตให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยเชื่อว่า YG ได้เตรียมโปรเจกต์ใหญ่เพื่อรองรับการคัมแบ็กและ World Tour ของ Blackpink ในปี 2025 รวมถึง Baby Monster และ 2NE1 คาดว่าจะขยายขอบเขตการทำกิจกรรมในปี 2025 เช่นกัน อย่างไรก็ตามค่ะ คาดว่าผลประกอบการจะดีขึ้นเมื่อ Blackpink ดำเนินการอย่างเต็มที่ และการเติบโตของ Baby Monster ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN